ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ สองพันหกสิบสอง ต่อสู้เพื่ออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินเซียนดารา นอกจากตัวหวังหลินเองไม่มีใครรู้ว่าเขาข้ามสะพานมาแล้วกี่แห่งแม้แต่มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าก็ไม่สามารถสัมผัสได้ชัดเจน เขาจะรู้ได้หลังจากหวังหลินเดินเข้าสู่สะพานย่ำสวรรค์แห่งที่ห้าเท่านั้น ส่วนหวังหลินจะผ่านสะพานที่หกได้หรือไม่ เขาเองก็ไม่ทราบเพราะขีดจำกัดของเขาคือสะพานที่ห้า รอบภูเขาเกิดระลอกคลื่นอยู่หลายเดือนและเมื่อมันหายไปหวังหลินจึงก้าวเดินออกมาอย่างสงบนิ่ง หวังหลินไม่ได้ดูแตกต่างจากหลายเดือนก่อนมากนัก แต่หากมองใกล้ๆคงจะพบว่าหวังหลินดูเหมือนคนธรรมดาไม่มีสัญญาณระดับบ่มเพาะที่เคลื่อนไหวภายในร่างกายเลย หวังหลินสวมเสื้อสีขาวตัวยาวและยืนอยู่ด้านนอกแอ่งน้ำสายตามองกลับไปที่เผ่าโบราณต่อมาจึงหันกลับเปลี่ยนเป็นลำแสงและมุ่งหน้าสู่เผ่าเทพในอีกด้านหนึ่งของทะเลอันกว้างใหญ่ เหลียนต้าเฟยข้าสัญญาในตอนนั้นว่าข้าจะกลับมาที่เมืองหลวงเพื่อช่วยเจ้าหากเจ้าอยากออกมาจะไม่มีใครบนแผ่นดินเซียนดาราที่สามารถหยุดข้าได้ หากเจ้าเลือกเป็นจักรพรรดิเทพเช่นนั้นเจ้าจะเป็นจักรพรรดิเทพที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่นิทราอีกต่อไป รวมถึงซือถูฉิงช่วยฉือซานจงเฟยเจินผีเสื้อสีชาติพวกเจ้าทั้งหมดที่อยู่บนแผ่นดินเซียนดาราและในเมื่อไม่มีใครอยู่ในเผ่าโบราณพวกเจ้าก็ต้องอยู่ในเผ่าเทพคราวนี้ข้าจะหาทั้งหมดเจอได้อย่างแน่นอน และยังมีลี่เฉียนเหมยหวังหลินเผยท่าทีซับซ้อนสิ้นเสียงถอนหายใจหวังหลินเร่งความเร็วขึ้นร้อยเท่าเพื่อข้ามผ่านระยะทางอันกว้างไกล สุดท้ายข้าจะกลับไปสำนักเจ็ดเต๋ากลับไปยังโลกถ้ำกลับไปดาวซูซาคุที่นั่นคือบ้านของข้า ระหว่างทางหวังหลินไม่หยุดชะงักเลยเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็มาถึงชายขอบทะเลที่ซึ่งก่อเกิดเป็นกำแพงพายุทะเลอันกว้างใหญ่ พายุส่งเสียงดังจนได้ยินไปไกลแสนไกลเพียงเข้าใกล้ยังเห็นรอยแยกอวกาศมากมายก่อตัวขึ้นมาจากการหมุนมาแล้วสองร้อยปี กำแพงพายุยังมีแรงกดดันที่มองไม่เห็นแผ่กระจายออกมาด้วย กลิ่นของทะเลมีความหนาแน่นและส่งเสียงดังสั่นสะเทือนสวรรค์หวังหลินยืนมองกำแพงพายุอยู่ตรงนั้นและมีประตูที่เกิดจากเสาทั้งเก้ากำลังส่องประกาย เขารู้ว่าประตูบานนี้จะเปิดขึ้นในอีกสามร้อยปีเมื่อเวลานั้นมาถึงเขาจะกลับมาพร้อมกับลี่มู่หวานและเข้าไปเขาจะใช้พลังแห่งการเกิดใหม่เพื่อฟื้นคืนชีพลี่มู่หวานและทำให้นางหนีพ้นจากวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ บางทีข้าคงจะรู้ความจริงที่นั่นหวังหลินพึมพำและกำลังจะข้ามผ่านกำแพงพายุไปทว่าในขณะที่เขายกเท้าขึ้นสายตาแหงนมองขึ้นไป ท้องฟ้ามืดสนิทจากทะเลที่หมุนอย่างต่อเนื่อง เสียงดังสนั่นจนไม่มีเสียงอื่นใด ทุกอย่างสงบนิ่งราวกับไม่มีอะไรผิดปกติ แต่หวังหลินมองบนท้องฟ้าและล้มเลิกความคิดที่จะจากไปเขายืนอยู่ตรงนั้นราวกับกำลังรอคอยบางอย่าง สิบลมหายใจต่อมาเกิดเสียงแตกร้าวออกมาจากท้องฟ้าเสียงเล็กแหลมและกลบเสียงทะเลจนหมดทั่วทั้งบริเวณเกิดการสั่นเทา รอยแยกขนาดใหญ่พลันเปิดออกมาในท้องฟ้าสายหมอกจำนวนมากรั่วไหลออกมาและแผ่กระจายออกไปทั่วทิศทางขณะเดียวกันมีร่างเลือนลางร่างหนึ่งก้าวเดินออกมาจากสายหมอกด้วย หวังหลินยังมีสีหน้าสงบนิ่งเขาเฝ้าดูหมอกปกคลุมท้องฟ้าที่มืดมิดจนกระทั่งทั่วบริเวณมีแต่สายหมอกพอร่างหนึ่งก้าวออกมาจากข้างในหวังหลินเอ่ยขึ้นกุ้ยเต้า ร่างในสายหมอกค่อยๆก้าวเดินออกมาแต่ยังคงอยู่ในสายหมอกและเอ่ยเสียงแหบพร่าหวังหลิน ภาพเหตุการณ์นี้มีความหมายที่สำคัญยิ่งต่อแผ่นดินเซียนดารามันคือการพบกันครั้งแรกระหว่างผู้ทรงพลังที่สุดสองคนบนแผ่นดินเซียนดารา ทั้งสองคนล้วนอยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่ระดับย่ำสวรรค์และนี่เป็นครั้งแรกที่สองสายตาประสานกัน ส่วนตอนที่พวกเขาอยู่บนภูเขากุ้ยเต้าเนื่องจากระดับบ่มเพาะแตกต่างกันจึงมิอาจเทียบกับตอนนี้ได้ ร่างในสายหมอกขบคิดเล็กน้อยและพูดขึ้นเจ้ารู้อยู่แล้วว่าข้ากำลังมา หวังหลินยืนสงบนิ่งเสื้อผ้าพริ้วไหวไปกับสายลมเรือนผมส่วนหนึ่งพัดปลิวพร้อมกับเขาพยักหน้าให้กับร่างในสายหมอก กุ้ยเต้าขบคิดอีกนานก่อนจะถอนหายใจและพูดขึ้นครั้งที่สองเจ้าข้ามผ่านสะพานย่ำสวรรค์ไปกี่แห่ง นั่นไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือเจ้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรหวังหลินยิ้มและมีท่าทีสงบนิ่ง กุ้ยเต้าพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าเจ้าสามารถฆ่าเย่เต้าผู้เป็นลูกหลานของบรรพชนโบราณได้ เจ้าสามารถแต่งตั้งใครก็ได้ให้เป็นจักรพรรดิคนใหม่ตามอำเภอใจได้และเจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่เจ้าชอบในเผ่าโบราณแต่เจ้าจะออกไปจากเผ่าโบราณไม่ได้ ทำไมข้าจะออกไปจากเผ่าโบราณไม่ได้หวังหลินมีแววตาเป็นประกาย เจ้าออกไปไม่ได้เว้นแต่ข้าจะหยุดเจ้าไม่ได้น้ำเสียงเก่าแก่ดังออกมาจาในสายหมอก ข้าจะหยุดเจ้าให้อยู่ในเผ่าโบราณไปอีกสามร้อยปีเมื่อแดนเทพบรรพกาลเปิดออกเจ้าจะไปไหนก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ หวังหลินขบคิดและพูดขึ้นข้าขอคำอธิบาย กุ้ยเต้าส่งเสียงมืดมนไม่มีคำอธิบายข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปไหนเจ้าต้องอยู่หรือไม่ก็เอาชนะข้าให้ได้ หวังหลินขมวดคิ้วพลางมองร่างที่อยู่ในสายหมอก บนภูเขากุ้ยเต้าข้ายืมแรงกดดันของเจ้าเพื่อผสานพลังเทพและพลังโบราณนี่คือเรื่องที่หนึ่ง ในเมืองหลวงอาณาเขตเต๋าข้าสังหารเย่เต้าด้วยระดับบ่มเพาะของข้าตอนนั้นแม้เจ้าลงมือข้าก็ไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะได้แต่เจ้าก็เงียบนี่เป็นเรื่องที่สอง ในอาณาเขตฉีจี้ตูกลายเป็นจักรพรรดิและเจ้าก็ไม่หยุดนี่เป็นเรื่องที่สาม ในชีวิตข้าข้าตอบแทนคนที่มีความเมตตากับข้าเสมอและเพราะเจ้าช่วยข้าถึงสามครั้งข้าจะอยู่ที่นี่ไปอีกร้อยปีโดยไม่ขอเหตุผลแต่ส่วนที่เหลืออีกสองร้อยปีข้าจะไปหวังหลินพูดขึ้น ร่างในสายหมอกขบคิดอยู่นานก่อนจะเอ่ยเสียงตอบกลับมา ร้อยปียังไม่พอ เจ้าต้องอยู่จนกว่าแดนเทพบรรพกาลจะเปิดหวังหลินข้าไม่อยากสู้กับเจ้าข้าไม่ได้สู้กับคนอื่นมานานมากแล้ว ข้าแค่ต้องการให้เจ้าอยู่ไปอีกสามร้อยปีหลังจากนั้นเจ้าก้อยไปข้ายังมีของตอบแทนให้เจ้าด้วยกุ้ยเต้าส่งเสียงแหบพร่าดังออกมาจากในสายหมอก หวังหลินเองก็ไม่ต้องการสู้กับกุ้ยเต้าเช่นกันเนื่องจากความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อนข้างซับซ้อน หวังหลินไม่มีเหตุผลให้ต้องสู้เว้นแต่กุ้ยเต้าจะทำให้เขาอยู่ต่อโดยไม่มีการต่อรอง หวังหลินถามขึ้นทันทีข้ามีคำถามด้วยระดับบ่มเพาะของเจ้าก็สามารถกวาดล้างทั่วแผ่นดินเซียนดาราได้ง่ายๆทำไมถึงยังยอมให้เผ่าเทพมีตัวตนอยู่ กุ้ยเต้าครุ่นคิดอยู่นานนี่เป็นคำถามที่หลายคนในเผ่าโบราณตั้งไว้และก็เป็นคำถามเดียวกันที่เหล่าคนในเผ่าเทพคิดขึ้นมาเช่นกัน ไม่มีใครรู้คำตอบและไม่มีใครกล้าถามกุ้ยเต้า หลังจากนั้นสักพักกุ้ยเต้าเอ่ยเสียงดังออกมาจากสายหมอกพรที่ข้าได้จากบรรพชนโบราณไม่เหมือนกับของเจ้า หวังหลินมองกุ้ยเต้าขบคิดและเหมือนตระหนักอะไรได้บางอย่าง พอแล้วหวังหลินเจ้าจะสู้กับข้าหรืออยู่ต่อไม่มีทางเลือกที่สามหมอกรอบกุ้ยเต้าเริ่มปั่นป่วนเสียงดังสนั่นผสานกับเสียงจากทะเลจนก่อเกิดเป็นแรงกดดันทรงพลัง หากเจ้าต้องการสู้เช่นนั้นก็สู้หวังหลินมองขึ้นไปดวงตาเปล่งประกายเจิดเจ้าในเมื่อไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เช่นนั้นเขาก็อยากเห็นแล้วว่าใครกันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คงเป็นการต่อสู้ของคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดารานับตั้งแต่ที่มีบรรพชนเทพและบรรพชนโบราณเป็นการต่อสู้ระหว่างสองคนที่อยู่บนจุดสูงสุด กุ้ยเต้าผู้แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดาราเขาก้าวข้ามบนสะพานย่ำสวรรค์ได้นานแล้วหลายปีก่อนแม้ยังติดอยู่บนสะพานที่หกแต่พลังการต่อสู้ของเขานับว่าพิเศษและเป็นคนเดียวที่สามารถสังหารมหาชั้นฟ้าได้หลายคน ด้านหวังหลินนั้นมีการผสานพลังจากฝั่งเทพและฝั่งโบราณระดับบ่มเพาะไม่สมบูรณ์ดีนักแต่เพียงแค่ร่างแก่นแท้ที่สมบูรณ์ทั้งสองร่างเขาก็สามารถก้าวสู่ครึ่งก้าวสู่ขั้นย่ำสวรรค์ได้แล้วเขาไม่รู้ว่าเมื่อแก่นแท้นำธรรมสมบูรณ์เขาจะพุ่งไปถึงระดับขั้นไหน หวังหลินยังมีร่างอวตารในมิติว่างเขาได้มันมานานหลายร้อยปีแล้วและมันยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเมื่อหวังหลินผสานกับมันจะสามารถระเบิดพลังอันน่าหวาดกลัวได้อย่างมหาศาล รอบร่างกุ้ยเต้ามีสายหมอกปั่นป่วนและเกิดเสียงดังสนั่นมหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าก้าวเดินออกมาสายหมอกก็รอบตัวส่งเสียงคำรามและแผ่กระจายจนก่อเกิดเป็นอสูรหมอกขนาดยักษ์ย้ายส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ อสูรหมอกตัวนี้ดูแปลกประหลาดและมีเก้าหัวมันดูเหมือนจือเฉียงที่เขาเห็นตอนที่อยู่ในดินแดนเทพโบราณ หัวทั้งเก้าส่งเสียงคำรามและเผยท่าทีดุดันแต่ขณะเดียวกันมันเปล่งกลิ่นอายเก่าแก่ราวกับอสูรตัวนี้มีจิตวิญญาณและอยู่มานานมาก มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าชี้นิ้วออกไปดัชนีปกคลุมอยู่ในหมอกแต่มีประกายเย็นเบาบางออกมา เพียงเท่านั้นทั่วบริเวณเกิดการเปลี่ยนแปลงเบื้องหน้าหวังหลินท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเส้นเบาบางนับไม่ถ้วนรวมถึงพื้นปฐพีด้วยทั่วโลกปรากฏไปด้วยกฎ เส้นเบาบางแห่งกฎเหล่านี้เหมือนถูกควบคุมและเริ่มพุ่งเข้าหาหวังหลินแม้แต่แสงสายฟ้าและเหล่าวิชาจากธาตุทั้งห้ายังปรากฏขึ้นและกระหน่ำใส่หวังหลินทั้งหมด ขณะที่ทุกอย่างพุ่งเข้าหาเหล่าวิชาได้ควบแน่นกลายเป็นดัชนียักษ์ย้ายซึ่งมีพลังทำลายล้างมหาศาลและชี้ไปที่หน้าผากหวังหลิน ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ สองพันหกสิบสาม กำจัดสายหมอก มหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าผู้แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดารา ระดับบ่มเพาะลี้ลับและไม่เคลื่อนไหวมานานหลายปีเพียงแค่นิ้วเดียวก็ทำให้โลกเปลี่ยนสีสันท้องฟ้าแสดงสัญญาณพังทลายแม้แต่กำแพงพายุยังถูกผลักเข้าไปข้างในเหมือนไม่สามารถต้านทานพลังอำนาจได้ เรือนผมสีขาวของหวังหลินกำลังพลิ้วไปตามแรงลมดัชนีของกุ้ยเต้ามีพลังแห่งสายลมสายฝนและสายฟ้าสายฟ้าคำรามเป็นประกายวงโค้งทะลุผ่านดัชนีจนปะทะกับก้อนเมฆกลายเป็นเสียงดังสนั่นและเกิดหยาดฝนนับไม่ถ้วน ภายในสายลมสายฟ้าและสายฝนพลังแห่งธาตุทั้งห้าอุบัติขึ้นไม่ได้ไปกว่าแก่นแท้ห้าธาตุของหวังหลินเลย ส่งผลให้ดัชนีนี้ราวกับช่วงชิงโชคชะตาแห่งสวรรค์และมีอำนาจมากพอจะสังหารมหาชั้นฟ้าได้ในบัดดล หวังหลินรีตาแคบเขาเตรียมพร้อมเรื่องพลังของกุ้ยเต้าไว้แล้วทำให้ดัชนีที่ทรงพลังมากพอสังหารมหาชั้นฟ้ากลับไม่ทำให้เขาประหลาดใจ กุ้ยเต้าหวังหลินมีแววตาเป็นประกายและยังเอาสองมือไพล่หลังเรือนผมปลิวไสวเปล่งบรรยากาศที่มีอาจพูดออกมาได้ขณะที่ดัชนีพุ่งเข้ามาหวังหลินเพียงยกแขนขึ้นและชี้ใส่ดัชนีมายานั้น การเคลื่อนไหวดูเหมือนสบายๆหากมองไกลๆราวกับมีบางอย่างผิดปกติดัชนีของกุ้ยเต้ามีขนาดใหญ่มากและดูเหมือนสามารถทำลายร่างหวังหลินให้หายวับในพริบตา และดัชนีของหวังหลินดูเล็กน้อยเหลือเกิน ทว่าในขณะที่หวังหลินชี้ออกไปเส้นแห่งกฎนับไม่ถ้วนจึงเกิดการสั่นเทาคนภายนอกไม่สามารถมองเห็นได้แต่กุ้ยเต้าสัมผัสได้ชัดเจน เส้นสายแห่งกฎมากมายสั่นเทาลักตสลักสายทั้งหมดปะทะกันและพริบตาเดียวก็ไม่มีกฎเหลืออยู่เลยในบริเวณนี้ ตอนที่ดัชนีของหวังหลินปะทะกับดัชนีมายาของกุ้ยเต้าเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วดังไกลมากจนปกคลุมผืนทะเลและแผ่กระจายออกไปทั่วทิศทาง หวังหลินปล่อยเสียงร้องอยู่ในลำคอและล่าถอยไปสามก้าวด้านดัชนีมายาของกุ้ยเต้าหยุดชะงักชั่วจังหวะควันสีดำสายหนึ่งไหลออกมาดัชนีแตกสลายและวิชาทั้งหมดข้างในสูญสิ้น อสูรหมอกเก้าหัวล่าถอยไปสามก้าว การโจมตีของทั้งสองฝ่ายจบลงที่การเสมอกัน ขณะที่กุ้ยเต้าล่าถอยหวังหลินมองขึ้นไปและเคลื่อนไปข้างหน้ายกแขนขวาขึ้นมาให้วิญญาณดั้งเดิมเปิดใช้งานควันสีเขียวจำนวนมากปรากฏขึ้นรอบมือขวาเปลี่ยนกลายเป็นวงแหวนรอบนิ้วทั้งห้าอย่างรวดเร็ว ความร้อนอันรุนแรงแผ่กระจายออกมาจากมือหวังหลิน เต๋าแปดสุดขั้วกุ้ยเต้ามองดูอยู่ในร่างอสูรหมอกเก้าหัว เต๋าวรีสุดขั้ว เต๋าโลหะสุดขั้ว เต๋าไม้สุดขั้ว เต๋าปฐพีสุดขั้วพลังแห่งธาตุโลหะไม้วารีเพลิงและปฐพีปรากฏขึ้นรอบมือขวาของหวังหลินและเปลี่ยนกลายเป็นเต๋าแปดสุดขั้วของบรรพชนเทพ แม้หวังหลินจะไม่ได้เรียนรู้เต๋าแปดสุดขั้วทั้งหมดแต่ระดับครึ่งขั้นย่ำสวรรค์ได้ทำให้หวังหลินอยู่ห่างจากบรรพชนเทพไม่ไกลทำให้เมื่อเขาใช้เต๋าแปดสุดขั้วจึงสามารถทำให้มีระดับพลังใกล้เคียงบรรพชนเทพได้ ควันรูปร่างวงแหวนปรากฏขึ้นเบื้องหน้าหวังหลินอย่างมหาศาลเพียงเขาสะบัดแขนขวาวงแหวนทั้งหมดจึงทะยานเข้าสู่อสูรหมอกเก้าหัว ด้วยเต๋าสุดขั้วทั้งห้ามันจึงไม่ถือว่าเป็นวิชาสั่นสะเทือนสวรรค์ตอนที่หวังหลินเข้าไปยังสะพานย่ำสวรรค์ครั้งที่สองแม้ดูเหมือนเขาได้ก้าวข้ามผ่านสะพานแห่งที่ห้าได้อย่างรวดเร็ว ความจริงเขารู้สึกเหมือนผ่านไปนานหลายปีเขาจึงทำความเข้าใจเต๋าสุดขั้วที่เหลืออีกสามสามรูปแบบด้วยวิธีของตัวเอง เต๋าดินสุดขั้วเพียงหวังหลินก้าวเข้าหาศูนย์หมอกเขาจึงเหมือนยอดปรมาจารย์แขนขวากำหมัดโยนลงสู่พื้นด้านล่างแอ่งน้ำใต้ทะละพลันเกิดการสั่นเทาจากนั้นกลิ่นอายแห่งดินแดนจึงพุ่งออกมามันสกปรกและเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายจำนวนมากซึ่งเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตทุกตัวที่ตายไปในทะเลอันกว้างใหญ่ กลิ่นอายแห่งดินแดนทำให้เกิดเป็นวงแหวนสีเทาขนาดยักษ์ย้ายพุ่งทะยานออกไปทั้งยังหดลงและเปล่งพลังอำนาจมหาศาล กุ้ยเต้าหรี่ตาแคบอยู่ในอสูรหมอกเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของหวังหลินตอนนี้และวิชาที่เขาแสดงออกมาทำให้แม้แต่กุ้ยเต้ายังเคร่งเครียด เขาได้ผ่านสะพานย่ำสวรรค์ไปแล้วกี่แห่งกุ้ยเต้ามีแววตาเป็นประกายและสร้างผนึกขึ้นโดยไม่ลังเลอสูรหมอกเก้าหัวพลันร้องคำรามใส่ท้องฟ้าระลอกคลื่นนับไม่ถ้วนแผ่กระจายออกมาหัวทั้งเก้ามีแสงที่แตกต่างกันปรากฏออกมาเก้าสาย เตาฟ้าสุดขั้วหวังหลินก้าวเดินต่อไปอย่างสงบนิ่งแขนขวาชี้ไปยังท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดมิดดูเหมือนกำลังพังทลายแต่จากนั้นมีแสงประกายกระพริบวาบจุดที่หวังหลินชี้เปลี่ยนกลายเป็นฝ่ามือจากนั้นเขาทะยานขึ้นสู่ท้องงฟ้าคล้ายกับคว้าแสงทั้งหมดเข้ามาท้องฟ้าที่มืดมิดจึงหมองหม่นแสงทั้งหมดถูกกลั่นกลายเป็นวงแหวนคล้ายดวงอาทิตย์จากนั้นตกลงใส่อสูรหมอกเก้าหัว เต๋าแปดสุดขั้วที่เป็นของหวังหลินนั้นสมบูรณ์แบบเต๋าโลหะไม้วารีเพลิงปฐพีรวมถึงเต๋าฟ้าและดินพวกมันพุ่งเข้าไปใกล้ศูนย์หมอกยกเว้นเต๋าสุดขั้วอย่างสุดท้าย อสูรหมอกเก้าหัวร้องคำรามแสงเก้าสีกระพริบวับกลายเป็นรุ้งเก้าสีรอบตัวมันเพื่อกระจายกันเข้าต่อต้านวิชาเต๋าแปดสุดขั้วของหวังหลิน หลังจากนั้นไม่นานนักกุ้ยเต้าก็อ้าแขนออกทรงกลมสายหมอกหลายร้อยก้อนทะยานออกมาจากอสูรเก้าหัวแต่ละก้อนมีพลังมากพอจะสังหารผู้สูงส่งชั้นเทวะแม้แต่มหาชั้นฟ้ายังต้องระมัดระวังเมื่อต้องเผชิญหน้าพร้อมกันหลายก้อน ก้อนสายหมอกแบ่งตัวออกเป็นหลายแสนก้อนพวกมันทะยานออกมาด้านข้างอสูรหมอกและต่อต้านวิชาของหวังหลินไปพร้อมกับสายรุ้งเก้าสี ส่งผลให้เกิดเสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนสวรรค์เต๋าสุดขั้วห้าธาตุแตกสลายทีละหนึ่งธาตุแต่เต๋าสุดขั้วฟ้าและดินกลับแยกตัวออกมาและร่อนลงใส่ร่างอสูรหมอก เจ้าสูรหมอกส่งเสียงคำรามดุร้ายและร่างกายของมันสั่นเทาหวังหลินปรากฏตัวขึ้นด้านหลังหลังจากใช้เต๋าแปดสุดขั้วไปแล้วจึงใช้เคล็ดเร่งความเร็วโดยไม่ลังเลความเร็วจึงเพิ่มพูนขึ้นถึงขีดสุดและหายวับไปเพียงแค่ก้าวเดียว หวังหลินปรากฏตัวขึ้นโดยไร้เสียงและโยนกำปั้นขวาออกไปกระแทกใส่ร่างอสูรหมอกจากนั้นหวังหลินหายวับไปโดยไม่มองดูผลลัพธ์คราวนี้กลับปรากฏขึ้นในหมอกด้านหลังกุ้ยเต้าและโยนกำปั้นออกไป ชั่วจังหวะที่กำปั้นร่อนลงใส่กุ้ยเต้าหันกลับมาสะบัดแขนเสียงดังปังหวังหลินกระเด็นออกมาจากอสูรหมอกแต่กุ้ยเต้าเองก็ส่งเสียงคร่ำครวญออกมาเนื่องจากแขนเสื้อกลายเป็นผุยผง กำปั้นของหวังหลินไม่สามารถลดทอนพลังได้ง่ายๆตอนที่เขาเห็นกุ้ยเต้าโจมตีจึงวางแผนเอาไว้แล้วและการโจมตีครั้งนี้ก็มีเป้าหมาย กำปั้นนี้ดูเหมือนรวมพลังกับกำปั้นที่โยนใส่อสูรหมอกจากด้านนอกพลังทั้งสองกำปั้นเข้าปะทะกลางสายหมอกก่อเกิดเป็นพายุน่าหวาดกลัวฉีกกระชากร่างอสูรหมอกให้ฉีกขาด ทว่ากุ้ยเต้ายังเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนแผ่นดินเซียนดาราเพียงแค่เขาสะบัดแขนก้อนสายหมอกนับไม่ถ้วนก็พุ่งเข้าหาหวังหลินหวังหลินไม่สามารถหลบได้หมด ดังนั้นก้อนสายหมอกจึงกระแทกเข้าไปในร่าง แค่ก้อนสายหมอกก้อนเดียวก็สามารถสังหารผู้สูงส่งชั้นเทวะได้แล้วก้อนสายหมอกหลายแสนก้อนจึงมากพอที่จะทำลายล้างโลกได้ในคราเดียวนาทีนั้นหวังหลินหลับตาและชี้ไปที่กลางหน้าผาก เต๋าชีวิตสุดขั้วหวังหลินพลันลืมตาและเผยลำแสงสองสายแผ่กระจายออกมารอบตัวราวกับกลิ่นอายสีดำและก่อเกิดเป็นม่านพลังป้องกัน เสียงดังสนั่นกึกก้องราวกับสายฟ้านับล้านสายระเบิดในคราเดียวคลื่นกระแทกครั้งนี้ทำให้ทั่วทะเลเกิดการสั่นเทาและส่งผลกระทบต่อกฎแห่งโลกไปด้วยแผ่นดินเซียนดาราจึงรู้สึกได้ถึงการปะทะกัน ภายในสำนักเต้ายี่ภูเขาจักรพรรดิสำนักตะวันม่วงและธารน้ำแข็งในทิศเหนือมหาชั้นฟ้าทั้งสี่คนสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงได้และจิตใจสั่นเทาทุกคนต่างรู้สึกถึงการปะทะของกลิ่นอายสองแห่งจากแอ่งน้ำกว้างใหญ่ กุ้ยเต้าลงมือแล้ว หนึ่งในนั้นเป็นของกุ้ยเต้าอีกคนช่างคุ้นนัก ใครกันที่กำลังต่อสู้กับกุ้ยเต้าจนเกิดเรื่องน่าตกตะลึงเช่นนี้ กลิ่นอายที่กำลังต่อสู้กับกุ้ยเต้าคือหวังหลิน ลำแสงสี่สายทะยานออกมาจากเผ่าเทพเข้าสู่ทะเลกว้างใหญ่ ขณะเดียวกันในเผ่าโบราณส่วนลั่วซ่งเทียนและมหาชั้นฟ้าผู้ลึกลับในอาณาเขตจวีต่างก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงและพื้นดินที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งสามคนพุ่งทะยานเข้าหาทะเลกว้างใหญ่โดยไม่ลังเล ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ สองพันหกสิบสี่ เก้าย่ำสวรรค์ เหล่ามหาชั้นฟ้าทั้งหมดบนแผ่นดินเซียนดาราล้วนตกตะลึงลำแสงเจ็ดสายพุ่งทะยานเข้าหาทะเลอันกว้างใหญ่จากหลายทิศทางลำแสงสามสายที่มาจากเผ่าโบราณนั้นรวดเร็วยิ่ง ทางด้านของเผ่าเทพต่างพุ่งเข้าหาอย่างเงียบงันกระนั้นด้วยความเร็วของแต่ละคนคงต้องใช้เวลากว่าครึ่งเดือนเพื่อมาถึงพื้นที่ต่อสู้ เนื่องจากแผ่นดินเซียนดาราใกล้เกินไปและพวกเขาไม่ได้มีระดับบ่มเพาะเดียวกับหวังหลินหรือกุ้ยเต้า ใจกลางสายน้ำอันกว้างใหญ่ที่ซึ่งพายุกำลังโหมกระหน่ำเสียงดังสนั่นกึกก้องทั้งสองฝั่งก้อนสายหมอกนับไม่ถ้วนพลันระเบิดรอบตัวหวังหลินและหายไปหวังหลินมีโลหิตย้อมที่มุมปากเขากระเด็นกลับไปหลายฟุตแสงรอบตัวพังทลายลง สายหมอกก็รอบตัวกุ้ยเต้าแตกสลายไปอย่างสิ้นเชิงและส่งเสียงกรีดร้องมันหายไปพร้อมกับอสูรหมอกอย่างรวดเร็ว จากนั้นใบหน้าของกุ้ยเต้าจึงเผยออกมา หวังหลินอยู่ห่างไปหลายพันฟุตกุ้ยเต้าเอ่ยขึ้นช้าๆเพื่อให้เห็นรูปโฉมของข้าเจ้าถึงกับยอมให้ตัวเองบาดเจ็บสายหมอก็รอบตัวเขาบางๆและเหลืออยู่ไม่กี่สาย ในเมื่อเจ้าอยากเห็นเช่นนั้นเจ้าก็จะได้เห็นเจ้าเป็นคนแรกที่จะได้เห็นรูปลักษณ์ของข้าในรอบหลายปีร่างของกุ้ยเต้าผอมบางและสวมชุดคลุมสีขาวทว่าแขนเสื้อข้างขวาหายไปเรือนผมสีเทาและใช้สายตามองมาที่หวังหลิน หวังหลินมองมาที่กุ้ยเต้าเช่นกันพอสายหมอกรอบใบหน้าสลายไปแล้วในที่สุดก็ได้เห็นว่ามหาชั้นฟ้ากุ้ยเต้าหน้าตาเช่นไรเขาไม่ประหลาดใจและถอนหายใจยาวเหยียด เป็นเจ้าจริงๆ กุ้ยเต้าเงียบลง หวังหลินมองใบหน้าที่คุ้นเคยเบื้องหน้าและพูดออกมาข้าควรเรียกเจ้าว่าบรรพชนโบราณหรือกุ้ยเต้าดี กุ้ยเต้าดูเหมือนรูปปั้นบรรพชนโบราณในเมืองหลวงทั้งสามแห่งจริงๆหรือพูดให้ถูกรูปปั้นในเมืองหลวงถูกสร้างขึ้นตามรูปลักษณ์ของเจ้าหวังหลินมองกุ้ยเต้าที่เปล่งกลิ่นอายเก่าแก่ กุ้ยเต้าเผยใบหน้าเศร้าและพูดขึ้นข้าคือกุ้ยเต้าและเป็นบรรพชนโบราณเช่นกัน ข้าได้รับความทรงจำส่วนหนึ่งของบรรพชนโบราณและเจตจำนงเพื่อปกป้องคุ้มครองเผ่าโบราณรวมถึงลูกหลานของตระกูลราชวงศ์รูปลักษณ์ของข้าค่อยๆเปลี่ยนไปหลังจากดูดซับความทรงจำและเจตจำนงมากุ้ยเต้าพูดเสียงต่ำเจ้าออกมาไกลที่สุดได้น่าจะเป็นที่นี่ลือกันว่าเจ้าสังหารมหาชั้นฟ้าในเผ่าเทพแต่นั่นควรเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดน่าจะเป็นพวกนั้นรุกรานใจกลางทะเลแห่งนี้ในอดีต ดังนั้นเจ้าเลยสังหารพวกเขาความคิดหวังหลินเต็มไปด้วยความกระจ่างเขาได้รับคำตอบที่ตั้งคำถามเอาไว้หลายอย่าง เขาสับสนก็เพราะด้วยระดับบ่มเพาะของกุ้ยเต้าเขาสามารถทำลายล้างเผ่าเทพได้ง่ายๆเพื่อไม่ให้มีเหล่าเทพเหลือรอดแต่หลังจากผ่านมานานหลายปีเผ่าเทพก็ยังคงอยู่ เจ้าได้รับความทรงจำและเจตจำนงของบรรพชนโบราณเจ้าน่าจะได้รับเขตอาคมบางอย่างมาพร้อมกับการสืบทอดหวังหลินมองกุ้ยเต้าและถอนหายใจ ตอนที่ข้าเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ข้าสัมผัสได้ถึงเขตอาคมข้าไม่สามารถออกไปจากเผ่าโบราณไกลเกินไปและเมื่อข้าออกไปพลังทั้งหมดของข้าจะหายไปกุ้ยเต้าสงบนิ่งไม่เผยท่าทีขมขื่นหรือไร้อำนาจ ทำไมเจ้าต้องการหยุดข้าไม่ให้ออกไปหวังหลินถามคำถามนี้อีกครั้ง กุ้ยเต้าส่ายศีรษะแทนที่จะตอบคำถามเขาพึมพำกับตัวเองหลังจากข้าได้ความทรงจำของบรรพชนโบราณมาข้าค่อยๆรู้สึกถึงบางอย่างตลอดหลายปีมีอยู่ไม่กี่อย่างที่ข้าไม่เข้าใจข้าไม่เชื่อแต่มันเป็นเรื่องจริงกุ้ยเต้าถอนหายใจพลางมองบนพื้นและมองไปทางเผ่าโบราณ บางทีมันก็จริงบางทีมันก็แค่ภาพมายาสายตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ มาสู้กันเถอะหากเจ้าชนะข้าข้าจะไม่มีพลังอำนาจพอที่จะหยุดเจ้าและเจ้าจะไปจากที่นี่ได้ข้ารู้สึกว่าเจ้าไม่ได้ใช้พลังเต็มที่และคราวนี้ข้าจะไม่ออมมืออีกแล้ว ข้ามีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดสองวิชาหนึ่งคือพิภพโบราณในความทรงจำของบรรพชนโบราณเขาถือกำเนิดมาจากมิติว่างเขาเชื่อมาเสมอว่าดวงตาของเขาสามารถกลายเป็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์โลหิตสามารถเปลี่ยนกลายเป็นแม่น้ำและผืนทะเลกระดูกสามารถเปลี่ยนเป็นภูเขาฝ่ามือรวมกันค้ำจุนท้องฟ้าร่างกายเปลี่ยนเป็นผืนปฐพี ด้วยความคิดและความศรัทธาของเขาจึงใช้พลังชีวิตของตัวเองเพื่อสร้างวิชานี้ขึ้นมาพิภพโบราณ ข้าไม่เคยใช้วิชานี้มาก่อนตั้งแต่ได้รับการสืบทอดวันนี้จะเป็นครั้งแรกกุ้ยเต้าพูดช้าๆพลางมองมาที่หวังหลิน หวังหลินครุ่นคิดและสายตาประสานกับกุ้ยเต้า ในอารามบรรพชนของอาณาเขตฉีข้าเห็นร่างหนึ่งและร่างนั้นก้าวขึ้นไปย่ำสวรรค์การก้าวนั้นสั่นคลอนข้าอย่างมหาศาลในสะพานที่ห้าข้าตกอยู่ในภวังค์ที่เหมือนไปเกิดใหม่ข้าไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่นอกจากเรื่องการเข้าใจเต๋าแปดสุดขั้วแล้วสิ่งที่ข้าเข้าใจมากที่สุดคือการก้าวนั้น เดิมทีข้าไม่สามารถก้าวข้ามผ่านสะพานที่ห้าไปได้แต่ด้วยการก้าวแบบนั้นข้าจึงข้ามผ่านมันไปได้การก้าวนี้ข้าจะเรียกมันว่าก้าวย่ำสวรรค์เพียงหวังหลินพึมพำสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในเมื่อการต่อสู้นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เขาก็จะสู้จนจบ หลังจากได้ยินว่าหวังหลินข้ามผ่านสะพานที่ห้ากุ้ยเต้าขบคิดชั่วขณะจากนั้นยกแขนขึ้นมาโบกสะบัดหากเจ้าสามารถต้านทานวิชานี้ได้ถือว่าเจ้ามีคุณสมบัติพอที่ข้าใช้เวลานานหลายปีเพื่อศึกษาสวรรค์หนึ่งเต๋า เสียงสะบัดแขนละอองแสงนับไม่ถ้วนรวมกันอยู่ด้านหลังต่อมามีเงาแสงหนึ่งปรากฏขึ้น เงาแสงอบล้อมไปด้วยแสงไฟและมองไม่เห็นรูปร่างของมันชัดเจน ทว่าหลังจากเงานี้ปรากฏขึ้นมามันได้อ้าปากและสูดเข้าไปพลังในโลกจำนวนมากถูกดึงเข้าปากมันอย่างรวดเร็วจนพื้นที่ระยะหลายล้านลี้ถูกสูดหายไปครอบคลุมแม้แต่ทะเลอันกว้างใหญ่ทั้งหมด พลังในโลกอันมากมายไร้ขอบเขตถูกดูดซับร่างเงาแสงขยายตัวออกพลังนี้ขยายไปหาทั้งเผ่าเทพและเผ่าโบราณณพื้นที่ใกล้ทะเลทางฝั่งของเผ่าเทพเหล่ามหาชั้นฟ้าทั้งสี่คนได้หยุดตรงนั้นพวกเขาทอดสายตามองออกไปและรู้สึกเหมือนกำลังหมดสติ เช่นเดียวกันกับฝั่งโบราณที่มีซ่งเทียนและคนอื่นพวกเขารู้สึกว่ามีพลังแข็งแกร่งกำลังดึงพลังในโลกเข้าไปทางทะเลกว้างใหญ่ ใจกลางทะเลนั้นเงาแสงขยายออกไปอย่างรวดเร็วพลางดูดซับพลังไปด้วยมันสูงมากกว่าแสนฟุตและยังเติบโตไปเรื่อยๆเพียงไม่กี่นาทีหวังหลินก็ไม่เห็นร่างท่อนบนของมันได้แล้วเขามองเห็นแต่เพียงขาของมันเท่านั้น หวังหลินอ้าปากค้างเขาไม่รู้ว่าเงาแสงนี้จะสูงได้แค่ไหนแต่จินตนาการว่าหากมองจากนอกแผ่นดินเซียนดารามันคงเป็นยักษ์ย้ายที่ยืนอยู่ตรงนี้ สูงเสียดฟ้าทะลุสวรรค์ บอใบไม้รอเรือรอเรือพอพานชอช้างนอนหนูโบราณหวังหลินมองดูเงาแสงขยายตัวออกไปเรื่อยๆเขาไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ได้อีกแค่ไหนบางทีหากให้พลังงานของมันเพียงพอคงกลายเป็นเหมือนดาราจากดวงดาว มันคงขยายต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งพลังทั้งหมดบนแผ่นดินเซียนดาราถูกดูดซับทว่าเพียงแค่ขนาดตอนนี้ก็ส่งแรงกดดันเกินอธิบายให้หวังหลินได้มากแล้ว พิภพโบราณหวังหลินมองท้องฟ้าและแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปเขารู้สึกถึงเหตุการณ์อันแปลกประหลาด ดวงตาของร่างเงาแสงพลันเปลี่ยนไปข้างหนึ่งกลายเป็นดวงตะวันส่องแสงข้างหนึ่งกลายเป็นดวงจันทร์โลหิตที่ไหลออกมาค่อยๆกลายเป็นสายน้ำและท้องทะเล มันยกแขนขึ้นเปลี่ยนกลายเป็นท้องฟ้าสีครามร่างกายร่วงลงมากลายเป็นผืนปฐพีจากนั้นกระดูกกลายเป็นเทือกเขามากมาย เพียงหวังหลินมองดูทั้งหมดนี้เขาจึงสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดรุนแรงจากดวงตาราวกับพลังมหาศาลต้องการแยกดวงตาหวังหลินให้ข้างหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์และอีกข้างเป็นดวงจันทร์ สองมือสั่นเทาและดูเหมือนยกขึ้นไปบนอากาศให้กลายเป็นท้องฟ้าร่างกายถูกดึงด้วยพลังแปลกประหลาดให้กลายเป็นผืนปฐพี นี่คือวิชาแห่งศรัทธา วิชาทรงพลังยิ่งจากพลังศรัทธาของคนที่บรรลุระดับสามารถเปลี่ยนแปลงโลกกาลเวลาและมิติทุกอย่างที่มันห่อหุ้ม ภายใต้ศรัทธานี้หวังหลินทำได้เพียงสูดหายใจลึกและค่อยๆหลับตาลงเขาไม่ขบคิดถึงวิธีการทำลายวิชานี้แต่ก็หลับตาลงร่างหนึ่งบนยอดเขาที่มีหิมะสีรุ้งร่วงหล่นลงมาและกอดร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในใจหวังหลิน ร่างนั้นร้องคำรามให้กับท้องฟ้าและก้าวทะยานขึ้นไป การก้าวนี้ปรากฏขึ้นในความคิดเขานับครั้งไม่ถ้วนหวังหลินยกเท้าขวาขึ้นมาช้าๆและก้าวเข้าหาโลกที่ถูกสร้างขึ้นจากวิชาของบรรพชนโบราณ ด้วยการก้าวครั้งนี้หวังหลินเกิดภาพมายาว่าเขากำลังกอดร่างหนึ่งและร้องคำรามใส่ท้องฟ้าในใจปรากฏสัมผัสแห่งความเศร้าโศกมิอาจอธิบายได้ราวกับหัวใจเขากำลังโดนควักออกไป ราวกับเขาได้ลืมเลือนว่ากำลังต่อสู้กับกุ้ยเต้าและกำลังกลับโลกถ้ำสิ่งเดียวในความคิดตอนนี้คือความเศร้าสิ้นหวังและโกรธเกรี้ยวเกินพรรณนา ความโกรธนี้ทำให้เท้าหวังหลินพลันร่อนลงพื้น ก้าวย่ำสวรรค์